ทุกคนดิฉันได้ key จาก Marvel Rivals แล้ว เย้
Wow.
ทุกคนฉันดีใจมากที่ฉันได้โค้ด Alpha Test นะคะ คือแบบจึ้งมาก ส่วนใครที่ได้โค้ดนะคะ เข้ามาที่แพลตฟอร์ม Steam นะคะ แล้วก็กดไปที่เกม แล้วก็กดที่เปิดใช้ผลิตภัณฑ์ Steam นะคะ แล้วก็กรอกเลขของเราเลยนะคะ ทุกคนพอกรอกเสร็จเกมก็จะสามารถให้เล่นได้เลย เรากดเข้าไปเลย ว้ายฉันได้เล่นแล้วทุกคน อุ้ยเลิศมากแก Click to start อุ้ยเลิศมาก อุ้ย นี่นะคะ Warkyrie เย้ทุกคนในที่สุดก็ได้เล่นแล้วนะคะ เออ เกมก็คือเป็นแพลตฟอร์ม Steam นะคะทุกคน แล้วเราสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้อีกนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยทุกคนเลิศมาก skin ตัวละครแล้วก็ฮีโร่ต่างๆ ตอนนี้มีแค่ สิบเก้า ตัวนะคะ เซิร์ฟจริงอาจจะมีมากถึง สามสิบสี่สิบ ตัวละครเลยทีเดียวนะคะ เออ เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยว่าจะมีตัวอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ตำแหน่งแท้งหรือ Vanguard นะคะของเกมนี้ Doctor Strange เล่นยากมากทุกคนหรือว่าแท้งเล่นยากอยู่แล้วก็ไม่รู้ แต่เอาจริงๆนะทุกคนถ้าใครจะเล่นแท้งหัดลองเล่นกูดก็ได้ เอาจริงๆเพราะรู้สึกว่ากูด โอ พี มากอีดอกแต่ภาพอี Doctor Strange ก็คือลอยแป๊บๆกูล่วงแล้ว อีดอกกว่าจะ warp ก็ cooldown ตั้งร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบวิอีดอก warp ก็เออโบโบเบเบมาก ก็คือแอบนอยนอยกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมนะทำไมฉันถึงแบบ เล่น Doctor Strange ไม่ได้เล่นแทงไม่ได้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวก็คือเล่นยากนะคะแทงแต่ถ้าคนเล่นเป็นก็อาจจะสนุกก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อกันที่ความรู้สึกหลังเล่นเฮล่านะคะเฮล่าเป็นตำแหน่ง duelist หรือ ดี พี เอส หรือตัว damage นะคะก็คือเฮล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ พี นะคะเวลาฆ่าศัตรูได้เนี่ยก็จะระเบิดศัตรูต่อก็คือทำ skill แอล อี ต่อเนื่องนะคะแล้วเวลา ulti ก็ระเบิดฉ่ำๆแต่ข้อเสียคือขาตายไปนิดนึงเนาะแต่เอาจริงๆการขาตายเนี่ยเขาก็มีเลือดมาให้ตั้งแปดร้อยเลยนะคะและอีกอย่าง skill shift สามารถบินหนีได้ไวมากเป็นอีกาบินปั๊บหนีเลยก็คือแบบจึ้งแล้วแล้วแบบตัวแม่ติดขีฉ่ำเฮล่านะคะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะคะคลิกขวาก็คือแบบจึงๆฉันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเลยรู้สึกว่าเนี่ยตัวเนี้ยเล่นง่ายฉันรู้สึกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะ โอ พี เลยสำหรับเฮล่านะ โอ พี จริงๆฉันชอบมากๆคือมันจึ้งจิตจึ้งใจมากเวลาเล่นเฮล่านะคะก็คือสนุกมากเป็นตัวที่เล่นง่ายตัวแม่กระเทยเหล่ากระเทยเหล่าชายแท้สามารถเล่นได้เลยมาต่อกันที่ Scarlet Witch นะคะก็คือดาวเดียวแต่คือแบบเล่นง่ายมากนะคะก็แค่ดูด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 ก็แค่ skill play ดูดอย่างเดียวก็คือกระสุนเนี่ยมีไม่จำกัดเลยสามารถดูดได้เรื่อยๆเลยแต่ข้อเสียคือ สั้นมาก คือดูดสั้นมาก ก็ไกลนิดนึงอะไกลนิดนึง แต่ก็คือดูดได้นะคะ เก็บไปล้วงหลังได้ เราเป็นตัวล้วง แต่ข้อเสียก็คือแบบว่า ulti อะค่ะ ulti จะใช้ทั้งทีอะต้องเอาตัวเข้าไปแลก ถ้าเพื่อนไม่ sup อะก็คือตายนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนไม่ sup ก็คือเปิด ulti โง่ๆ เข้าไปหาตายระหว่างที่เขาชุลมุนอยู่ เขาเห็นกูได้ยินเสียง ulti ปุ๊บเขายิงกูสอยกูตายนะคะ เพราะว่า ulti Scarlet Witch บอกก่อนว่า one hit เลยแรงมากตายหมดตี้ แต่ข้อเสียคือไม่มีเลือดเสริมให้ไม่มีอะไรให้เลยก็คือแบบหล่อนต้องแทงยืนหน้า แล้วอีกอย่าง skill หนีก็คือช้ามาก บินหนีช้ามาก คือขาตายได้เลยบอกเลยว่า Scarlet Witch จะเป็นขาตายมากๆนะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ ช่วยทำ damage ไกลก็จริง แต่ก็คือก็คือเอาจริงๆ damage ก็เบา ถ้าแบบว่ามีแค่สี่นัดห้านัด แต่ก็คือทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็คือต้องพูดตรงนี้ว่า Scarlet Witch เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะผิดหวัง หลายๆ คนคาดหวังมานู่นนี่นั่นต้อง โอ พี สรุปโอ้ยง่อยค่ะ ก็คือความรู้สึกนี้มันเบามากความรู้สึกของ Warkyrie นะ คือแบบว่ามันเบาเกิน ไม่ว่าจะเป็น skill E skill ต่างๆ ulti ก็ทำออกมาแรงก็จริง แต่ข้อเสียคือเยอะมากกว่าข้อดีนะคะสำหรับ Scarlet Witch ส่วน support นะคะ เกมนี้ support ถูกเรียกเป็นตำแหน่ง strategist หรือนักวางแผนหรือนักยุทธศาสตร์นะคะ ก็คือเอาจริงๆนะ support น่าจะ โอ พี สุดละ เพราะว่า support เนี่ย เทียบเท่ากับ ดี พี เอส ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Luna Snow หรือตัวอื่นๆนะคะ อย่าง Luna Snow เนี่ย ฉันไล่ตบ Spider-Man อย่างง่ายได้เลย คือแบบชิลมาก เพราะฉันรู้สึกว่ามันโกงทุกคนไม่ว่าจะเป็นทั้ง heal ทั้งทำ damage ทำได้ทุกอย่างเลย คือดีหลาย ๆ อย่างนะคะ ดีหลาย ๆ อย่างจาก Overwatch นะ เพราะว่าตรงที่ตรงที่ sup ทำ damage ได้ดีเลย เอาจริง ๆ ไม่ว่าจะ heal ไม่ว่าจะทำ damage คือ sup ไม่ต้องกลัวโดนล้วงอะค่ะเอาง่าย ๆ เนาะการเล่นก็คือง่าย ๆ เลยทุกคน sup เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะคะ แต่ข้อเสียก็คือฮิวเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าเกมนี้ damage ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็น sup ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง sup tank ดี พี เอส ทุกอย่างคือเหนื่อยมาก คือทุกตำแหน่งคือ damage จ๋ามาก คือแบบว่าไม่คิดว่าแบบ damage จะจ๋าแล้ว sup ก็จะเหนื่อยในการ heal นะคะทุกคนเอออ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามี live stream นะคะ ยังไงวันนี้อย่าลืมมาจอยกันนะทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ดิฉันนะคะได้ลงแข่งทัวร์นาเมนต์ของเกม Marvel Rivals Closed Alpha Test นะคะ ยังไงทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยว่าจะเป็นยังไงกับตัวแม่แข่งเกมแบบโบโบเบเบเกมนี้บอกเลยว่ายังไม่ ping นะคะ ยังแบบ ping นิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อเสียคือปรับสูงกูตายค่ะการ์ดจอกูพังนะคะ เออการ์ดจอกูอาจจะพังได้นะคะ ปรับสูงก็คือเกมค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ไม่ว่าจะเล่นยังไงนะสร้างด่านนะคะ สร้าง map เวลายิง map ที่แตกไปแล้ว map ก็กลับมาเหมือนเดิม คือเลิศตรงนี้ทุกคนตอนที่ฉันพังไปแล้วฉันก็กลับเข้ามาใหม่ มันก็โอเค ถือว่าไม่ได้พังพังไปเลยนะคะ เออ ก็ถือว่าตรงโจทย์ชอบมากๆ การใส่ใจรายละเอียดนะคะ เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเห็นคลิปทุกอย่างหลังความรู้สึกต่างๆ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เรามี live stream นะคะ ก็อย่าลืมมาดูจริงๆนะ ตั้งใจ stream ให้ทุกคนดูเลย สนุกสนานไปกับพวกเรานะคะ โอเคค่ะ ก็ลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย